อืม อืม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผมวันนี้มาที่โพธารามครัวลุงรงค์ครับ อืม มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับ ครัวลุงรง โพธารามครับ มาถึงแล้วครับ ทางเข้าร้านนะ ผมชอบสาขานี้มากกว่าสาขาแรกนะ เพราะว่ามันโล่งดีครับ แล้วแต่นะผมว่าสาขานี้โอเคกว่า แต่ก็ต้อง ได้อาหารจากสาขาสาขาแรกที่เป็นครัวกลางครับ แต่ตอนนี้จะโล่งเป็นทุ่งนา จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะ มันก็จะเป็น ผัก ที่ลุงรงปลูกไว้ไว้ประกอบอาหาร มันจะเป็นโซนกาแฟครับ โซนกาแฟกับที่นั่งทานข้าว เนี่ย นี่ครับโซนกาแฟ กินข้าว เป็นการลดต้นทุนนะครับ ปลูกปลูกปลูกผักเองปลูกอะไรเองไม่ต้องซื้อครับ เป็นแนวคิดที่ดีครับ ชอบชอบชอบ
ครับ สวัสดีครับ และนี่คือ เจ อาร์ Green นะครับ ก็ใครที่ดู YouTube ช่องนี้ก็ เอ่อ กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะครับ ก็เป็นยูทูบเบอร์
พี่เปิดไม่เป็นเลยเนี่ยพี่ก็ถาม
โอ้
ป้ายตามทางเอา
เนี่ยก็แล้วถ้าเกิดลองขากลับก็ลองเปิดแมปดูกลับได้
นะ
ครับ
เดี๋ยวไม่เปิด มาถึงแยกเรือไปเจอลุงลุงลุงลงในพงหญ้าพอดีเลยเลี้ยว
ครับเพราะว่ามันดีมันเป็น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับผม ตอนนี้เราอาหารครัวลุงรงอยู่นะครับ บรรยากาศดี ดีครับ
มารวมๆกัน
ก่อนรู้เปล่า
เมนูแรกปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
อ่าข้าวหมดแล้วค่อยเล่นเลยนะ อ่าครับเก่งมาก
ปลาทับทิม
ขึ้นช่าย
อ่าเดี๋ยวได้เห็นกินข้าวไม่เสร็จจะโดนแน่เลย
อันนี้จะเป็นปลา อาหารขึ้นชื่อครับ ของครัวลุงรงครับต้องสั่งครับ ชูชีปลาเนื้ออ่อนครับ
ขาดเหลืออะไรบอกเลยนะครับ
ขอทานก่อนนะครับ
อันนี้ขาดเหลืออะไรแจ้งเลยนะครับพี่นะ
ดูเมนูที่เหลือเองนะครับ
ขาดเหลืออะไรแจ้งเลยครับ
อืม
ตามมึงบ้างแล้วแหละ ไม่ไหวแล้วข้าวก็ยังไม่ได้กิน
เอาอะไร บอกเอาอะไร
นี่ว่าหรือจะจะถ่ายเป็นคลิปเป็นคลิปนะ แล้วไปตัดเอา
กินข้าวไปยัง
อืม รสชาติ อร่อยมากครับ
อืม
นี่ชูชีปลาเนื้ออ่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้ดูนะครับอร่อยจริงนะ ตัวยาวไป เอากดดิ ต้มยำปลาคังครับ
อร่อยมากรสชาติเด็ด
ผมไม่มีที่วาง
ไม่ใช่
วันนี้เผ็ดมากเลยส้มตำอ่ะ แกงคั่วครับผมครับ อืม อร่อยทุกเมนูเลยครับสั่ง มาถึงนี่สั่งเมนูไหนก็ได้ครับอร่อยทุกเมนูเลย อืมอร่อยจัง
ก็เอาส้มตำไหม
อืมเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยว
อืม จะหา จะหาแม่ครัวฝีมือดีมาทำให้
ไม่น่าคนหนึ่งครับ
อืม
ข้าวเขาจะอร่อย
อร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
อะไร
ทอดมันอร่อย ชิมทุกเมนูแล้วอร่อยมากเลย มันเขาไม่มีถ้วยใส่นี่นะ
เนี่ยก็กินเนี่ยตักตักใช่ไหม
ถ้วยใส่เขาไม่มีถ้วยใส่ทอดมันเอ้ยไม่ใช่ปลาคังอ่ะ
รักคำเหรอ
ใช่
นี่ไง
ถ้วยเขามีถ้วยเดียวไง ต้องซดอันนี้ให้หมดก่อนถึงจะใส่ได้ ทอดมันปลากายครับ อืม อร่อยทุกเมนูจริงๆครับช่องนี้อร่อยแน่ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ปิด
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม